ปิดไมค์ก่อนเลย
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข้ามโขงคืนนี้ใครยังไม่มีแนวทางแวะมาดูแนวทางได้นะคะ ข้ามโขงวันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแปลงก็คือตัวนี้ค่ะ ข้ามโขง 14 13นะคะ มีแค่นี้ จาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เลขสามหลัก ใครเนาะมากดไลค์แต่ไม่เข้าชม สวัสดีค่ะ แนวทางข้ามโขงนี้นะคะ ภาพนี้ค่ะ แนวทางข้ามโขงนะคะ สูตรที่สามสูตรโบราณค่ะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้แปลงจากตรงนี้นะคะแอดมินชอบค่ะ ข้างขึ้นวันพุธ วันนี้ตรงกับข้างแรมวันพุธนะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่แอดมินชอบที่สุดนะคะ ชุด 487 นะคะ 487 เขียนความพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนตัวชอบ 487 ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ข้ามโขงวันนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ
อุ้ยกินเคบับไปเลย โอเค เวลาแม่กินแม่ห่อนี้ใช่ไหม แล้วก็เอามีดตัดครึ่ง
อันนี้เวียดนามวันนี้ผ่านไปแล้วเนาะ
อันนี้ไง
มี 90 เนาะ 83 แล้วก็ 73 เนาะ สำหรับเวียดนามวันนี้ผ่านไปแล้ว สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ เขียนข้อความพูดคุยกันได้นะ
หั่นแค่นั้นก็ได้ หั่นเยอะก็ได้
โอ้ย แม่เอากรรไกรตัดก็แล้วแล้ว เอากรรไกรมาตัดทั่ว กรรไกรสีดำน่ะวางไว้แบบนั้นแหละ ตัดคากระดาษเลย
โอ้โห
49 46 สวยค่ะทุกคน 49 46 แต่ส่วนตัวแอดมินชอบ 487 นะคะ เพราะว่าตรงกันหลายสูตร ส่วนตัวชอบ 487 ค่ะ เพื่อนๆ ชอบคู่ไหนกันคะ 49 46 สวยค่ะ สวัสดีทั้ง 25 ท่านค่ะ เขียนข้อความพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้คุณชอบเลขตัวไหน ไปหยอดไว้หรือยังคะ วันนี้ค่ะ ข้ามโขงวันนี้คำวันนี้เลยนะคะ สวัสดีสำหรับชาวข้ามโขงนะ โชคดีนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ แคปค่ะ capture capture วันพุธวันนี้ 19 พฤศจิกายน